สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุขคนครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณจะพาเฮ็ดยำหูหมูกินแซ่บๆครับ ไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ในหม้อพ่อน้องคุณก็ต้มหูหมูไว้ครับ พ่อน้องคุณก็ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะครับเนาะ กระเทียมครับใส่เกลือไว้นะครับ พ่อน้องคุณก็ต้มให้สุกพอประมาณครับ อยู่ที่ผู้กินมากแล้วครับ ปาดชิมมึงครับพี่น้อง ว่าอยากเอาเปื่อยขนาดใดเนาะให้นุ่มยำกรุบกรุบขนาดใดครับ เอาขึ้นพักไว้ให้เย็นครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อทุกคนสิพาปั้นน้ำยำเนาะครับเนาะ พริกพ่อทุกคนใส่เป็นพริกแดงครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเลยนะครับพี่น้อง กระเทียมกีบครับ แต่กระเทียมกีบต้องจำกัดจำนวนเนาะครับอย่าใส่เกินหลายครับมันสิซ่าเกินครับมันจะบ่แซ่บครับ น้ำกระเทียมดองพ่อทุกคนก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองถุงครับใส่จากเครื่องนึงครับ แล้วก็จะมีหัวอยู่ก็ใส่ลงไปเลยครับ น้ำกระเทียมดองแต่ละพื้นที่ก็ รสชาติก็สิบ่คือกันอีกแล้วครับ อยู่ที่ยี่ห้อพร้อมแล้วนะครับพี่น้อง ทุกคนใส่เกลือพร้อมครับ ซ้อนชาหนึ่งครับ มีซอสพริกครับ น้ำยำพ่อคุณมีซอสพริกเนาะ ใส่ไปน้ำครับ สูตรพ่อนุคุณ ได้จากสามซ้อนนี่ละซ้อนพลาสติกนี่แหละครับ แล้วก็มาปั้นครับ แล้วมาเทพร้อมยำครับ พ่อนุคุณก็เริ่มปรุงเลยครับพี่น้อง น้ำปลาก้อนหมูเลยครับ จากจองหนึ่งก่อนครับ น้ำบักนาวนี่ครับพ่อนุคุณก็จะใส่จากสองลูกก่อนครับ บักนาวนี่คือจะเปลืองอยู่แล้วครับ การเฮ็ดยำเนาะ ใส่สองลูกพ่อนุคุณบ่น่าจะพอครับเลยใส่สองลูกไว้ก่อนค่อยชิมค่อยเติมไหมครับ นี่ชูรสครับ น้ำตาลครับ ผู้ใดมักไปทางหวานก็ชิมครับแล้วก็เพิ่มอีกได้ครับ ผู้ใดมักเปรี้ยวโดด มันก็แต่ละคนกินบ่คือกันนะครับเนาะมักบ่คือกันครับ เพิ่มเติมได้ครับ เฮ็ดยำ คุณขอชิมครับ เพิ่มเปรี้ยวครับพี่น้อง ใส่ซีกหนึ่งครับ ชิมอีกทีนึงครับ เป็นอันแซ่บครับ พ่อน้องคุณก็จะมีหั่นหูหมูเลยพี่น้อง หั่นหูหมูลงยำเนาะครับปรุงน้ำยำไว้เรียบร้อยครับ หั่นไปหั่นมาหูเดียวน่าจะพอเนาะครับพ่อน้องคุณขอเฮ็ดหูเดียวครับ หลายแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวกินบ่เบิดครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผักที่ใส่เครื่องยำเนาะครับเนาะ มีขึ้นช่ายครับมะเขือเทศเนาะ ข้อครับหอมหัวใหญ่ครับ ผู้ใดมักบางคนมักกินหอมหลายก็ใส่หลายนะครับพี่น้อง ตามมักเลยครับ หอมหัวใหญ่ขึ้นช่ายมะเขือเทศก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ลงไปเลยครับ ยำหูหมูพ่อน้องคุณเป็นอันเสร็จครับ ไปครับไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนโซนครับ มื้อนี้พ่อนุคุณได้เฮ็ดยำไอ้ ยำหูหมูครับ มากินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ พ่อนุคุณยำหูหมูแซ่บๆครับพี่น้องมามาครับมากินมาแซ่บพ่อนุคุณคือเก่าแล้วครับ ห่อข้าวเหนียวมาคือเก่าครับพี่น้อง มากินถุนท้องเนาะได้แก้มผัก มันกินยำแก้มผักเนาะแต่พ่อนุคุณก็ขอข้าวเหนียวแน่จักหน่อย บ่แสบท้องนะพี่น้องเนาะ มาครับมาแซ่บกับพ่อนุคุณครับ ยำหูหมู แซ่บๆเนาะพี่น้อง อากาศเย็นๆครับอุณหภูมิลดอีกแล้ว ก็เลยหาเมนูจวดๆจังหน่อยจำน้ำก่อนครับพี่น้อง อืม ครับครับพี่น้องโอ้แซ่บ กรึบๆพี่น้อง อืม ผักก็หลายอย่างผักกับ บ่หลายอย่างนะครับแนวเดียวกันนี่นะครับ กินมัก กินกับยำต้องประมาณนี้ครับพี่น้อง อืม เขาติดมือครับ เขาติดมือ บ่รังเกียจกับเฮ็ดคือพี่พ่อพ่อนุคุณได้เด้อครับพี่น้อง <laughs> เอามันหัวนี่แหละเฮ็ดใส่รถ <laughs> นี่ครับบ่ติดเลยบัดนี้ ลมก็ดีครับพี่น้อง คนคุณยังว่ามัน กินได้บ่เนี่ยออกมาข้างนอกครับ ลมแห้งดีครับ มาครับ พอคุณลองเอามากินเปรียบเทียบกันมั้งครับว่า มันต่างกันขนาดไหน <laughs> พวกผัก ตระกูลสลัดครับตระกูลกาดหอมเนาะ คนละแบบครับ มันก็คนละแบบของมันอยู่เดียว อันนี้ก็มาลองกันนะแบบใบหยัก <laughs> แบบม่วงแบบ <laughs> ลมครับพี่น้อง ปีนลงนี่ซะ ดอกไม้กระเฮียลงมา <laughs> เสียงลม หูหมูกรึบๆครับ มันเป็นเมนูยอดนิยมสำหรับ ผู้ใดแบบสายมักกินข้าวแกงนะครับพี่น้อง ร้านเพิ่นสิมีประมาณนี้ เป็นพระเอกครับประจำร้านข้าวแกงแล้วผมว่า เฮ็ดงานอยู่โรงงาน สามพนุคุณเคยเนาะอยู่โรงงานหรือว่าอยู่โรงอาหารโรงเรียนเนาะครับพี่น้อง ลาดเขาครับ ผมกล้าว่าได้เลยว่า อยู่ร้านข้าวแกงเป็นเมนูที่เบิดเร็วกว่าหมู่ครับ เสียงลมปานเสียงพายุพี่น้อง <laughs> ดังแห้งฮะ อืม ฮ้อนละ ช่วงนี้ผักพวกนี้จะหลายครับพี่น้อง จะเริ่มละเริ่มปลูกกันละ ปลูกง่ายครับ พอนุคุณก็เคยปลูกครับลองเบิ้งครับ <laughs> พอไปปลูกแล้วโอ้บ่ง่ายครับ พูดจริงเลยครับ ซื้อกินดีกว่าครับ <laughs> มันขายต้นละสิบบาทนะครับก่อนนึงเนี่ย เครื่องบิน อืม กลมกล่อมเพื่อมันมัน กึบกึบ โอเคครับมื้อนี้พ่อน้องคุณกะขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขเก้าครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุณคือเก้านะครับเนาะ สิเป็นพลาด คลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุณครับ มื้อนี้กะ บรรยากาศดีๆลมเย็นๆครับออกมาทงครับ <laughs> เกือบนั่งบ่ได้ลมแฮง สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุณก็สิขอตัวขอลาคือเก่าครับไปสู่งานต่อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ